วายวายเห็นหน้าเต้ยพงก็วายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ ตั้งแต่วิมานหนามใช่ไหมวิมานหนามมาแล้วก็มา
อืม
Top Form Top Form ใช่ Top Form อาจจะยังไม่เต็มตัวเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้อาจจะเข้ามาเต็มตัวครับผมเรื่องอาคินะใช่ ไงก็ฝากด้วยนะครับผมเองก็ยังไม่รู้อะไรมากคอนเซปต์ก็จะเป็นเรื่องของ ความรักแล้วก็การแก้แค้นแล้วก็แฟนตาซีครับ
สำหรับเราคิดว่ามีอะไรที่มันต้องปรับเปลี่ยนอีกไหมคะนอกจากแบบเออเราก็เล่นมาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนในเรื่องของการลุ้นดีกว่าลุ้นว่าจะมีคู่ไหม เพราะในเรื่องของ Top Form ผมก็ยังไม่มีคู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะได้คู่ใครหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาก็กำลังเขียนบทอยู่ใช่ครับ
Challenge ไหมคะสำหรับแบบซีรีส์ boy love สำหรับเต้ย
challenge นะผมก็ challenge นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแต่ก็ สมัยนี้แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่เปิดรับแล้วก็กว้างมากขึ้นความรักมันก็มีหลายรูปแบบผมว่า ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับ ในมุมของนักแสดงใช่
เสน่ห์ เสน่ห์ของซีรีส์วายเต้ยมองเห็นอะไรในเสน่ห์ของมันคืออะไรสำหรับเราที่มองเห็นแล้วแบบเออ
เสน่ห์คือเราจะเห็นแล้วเราจะ เฮ้ยยิ้มไปโดยที่ไม่รู้ตัวเราจะแบบยิ้มไปกับมันเพราะบางที่ผมดูอย่างซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่เล่นไปก็เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความน่ารักโดยมันจะทำให้เรายิ้มแล้วก็สนุกหัวเราะไปกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยไม่ต่างอะไรจากซีรีส์ละครทั่วไปเลยครับ
เออกลัวคนจะจำภาพไหมคะต่อจากนี้แต่จริงๆโลกมันเปิดกว้างอย่างที่บอกนะแต่ว่ากลัวคนจะลืมภาพเราไปไหมว่าเราแบบละครชายหญิงเราก็ยังแบบ
ใช่ ใช่
รับได้นะ
รับได้นะ
จริงๆจริงๆผมก็มีละครชายหญิงไว้ในสต็อกอยู่ก็มีเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้แต่ก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อ่าแต่จริงๆคือมีนะแฟนๆต้องรอ
ใช่ อืม ก็มีเหมือนกันครับผมต้องรอครับผมมีอยู่สองสามเรื่องได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออ ในช่วงที่ถ่ายอะค่ะมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่เราถ่ายวายไหมคะพี่เตยช่วงนั้น
ถ่าย
สวิตช์อารมณ์ยากไหมช่วงที่ถ่ายชายหญิงแล้วเดี๋ยวถ่ายวาย
อ๋อ อ๋อ ถ่ายชายหญิงคือถ่ายจบเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้เหลือชายชายแล้วครับใช่
อืม
ฐานแฟนกว้างขึ้นไหมคะพี่เต้ยหลังจากแบบพอมาเล่น
แฟน
กระโดดเข้ามาแบบ
เออก็มีครับมี มีต่างชาติมากขึ้นครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามผม <laughs> ด้วยก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆผมในช่องทางต่างๆด้วยครับ
หรือก่อนหน้านี้แบบเคยมีแบบแฟนๆแบบเคยเชียร์หรือ spoil แบบว่าให้แบบพี่เต้ยกระโดดเข้ามาวงการ ซีรีส์วายไหม
มีครับผม
ใช่ไหม
มีบางคนก็บอกอยากเห็นพี่เต้ยเล่นวายอยากเห็นพี่เต้ยเล่นนี่โอเคได้ตอนนี้เข้ามาแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนที่บอกว่า
เออ
อยากเห็นพี่เต้ยเล่น
อยากเห็นเนาะ
อยากเห็นอย่างนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออ ค่ะโอเคยืนยันว่าก็ยังรับอยู่ทั้งงานชายชายและชายหญิง
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคติดต่อมาได้ทุกงานแสดงใดๆ
ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ครับตอนนี้ต้องการงานครับผม
เออ ต้องการงานเนาะโอเค
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะเห็นว่าอีกงานหนึ่งไป
วิ่งม
วิ่ง
เออ
า
ไปที่ไหนมาครับพี่เต้ยครับ
อ่าใช่ครับไปวิ่งที่ชิคาโกมาครับผมใช่
ประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็มีนักวิ่งคนไทยหลายท่านไปร่วมเยอะเลยอย่างที่รู้ก็มีพี่แอนทองประสม ไปด้วย แล้วก็มีทีมชาติไปด้วยหลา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 ยท่านเลย แล้วผมเองก็ไปในนามของแบบ Adidas แล้วก็ทาง Garmin ด้วย ก็ตั้งใจทำลายสถิติตัวเอง ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จครับผม
ค่ะทำลายสถิติได้ยังไงเอ่ย
ทำเวลา ทำลายสถิติตัวเองได้ประมาณ 2 นาทีครับผมจาก 2 ชั่วโมง 52 เป็น 2 ชั่วโมง 50 นิดๆครับ
เราวิ่งมันเป็นมาราธอนใช่ไหมพี่
มาราธอนครับ 42.195 กิโลครับผม ใช่ก็ดีใจครับผมซ้อมมาหลายเดือน ซ้อมมาหลายเดือน จริงน่าจะประมาณ 7 เดือนได้ครับ 7 เดือน 7 เดือนทุ่มเทกับมันเต็มที่ แต่ก็ดีใจถึงเวลาจะลดลง คนอาจจะมองว่านิดเดียวแต่มันก็ ยิ่งใหญ่สำหรับผม
ชนะใจตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วอย่างก่อนไปวิ่งเนี่ยเรามีแบบตั้งเป้ากับตัวเองไหมว่าแบบจะต้องเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
ตั้งเป้าครับ ตั้งเป้า ตั้งเป้าไว้ แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่า ตั้งเป้าใหญ่ก็คือเวลาอาจจะลงกว่านี้ แต่ว่าเป้าจริง ๆ แค่เวลาดีกว่าเดิมเท่านี้เราก็ดีใจแล้ว ใช่ เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มเทกับมันแบบ แบ่งเวลาไหนจะต้องตื่นเช้ามาซ้อมไหนจะต้องถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้ด้วย ก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ
ระหว่างทางเจอแบบอุปสรรคหรือว่าแบบอากาศสภาพอากาศมันไม่เป็นใจยังไงบ้างไหม
เจอเหมือนกันครับ บางวันก็เจอฝนตกก็ต้องเปลี่ยนตารางซ้อม บางวันมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์ติดกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องปรับตารางซ้อมของเราจัดตารางชีวิตให้มันแบบลงตัวพอดี แต่ก็ต้องขอบคุณครอบครัว แล้วก็คนรอบข้างที่คอย support ผมในเรื่องของ ที่ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำเขาก็คอย support หมดครับ
แล้วพอไปแข่งไปตอนไปลงสนามจริงแล้วแบบสภาพอากาศมันไม่เหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ใช่ จริง ๆ แล้วแดดเขาแรงมากนะ มีแค่ช่วงแรก ๆ ที่เย็นหน่อย ช่วงแรกๆ5 ถึง 10 กิโลแรกอาจจะเย็นหน่อย แต่ว่าพอแดดมาคือแบบแรงมาก น่าจะพอๆแดดแรงพอๆกับไทยได้ ใช่
ไม่ต้อง
โอเค
พอแล้วไปค่อยๆกันนะ
ประมาณนี้ครับพี่เต้ยครับ
ขอบคุณค่ะพี่เต้ยอินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไว้ค่อยงานหน้าด้วย
ไม่ไหวละ
งานหน้าเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวก็มี
<laughs> โอเคได้ครับ
พี่เต้ย